ได้ไหมอันนี้ลีลาไม่ต้องเน้นลีลานะอันนี้แป๊บเดียวก็โยนเลยนะลินลิน
โยนโยนโยน
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอาโอ้ยครั้งที่สอง ครั้งที่สองล้มไปเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ครั้งที่สองล้มไปห้าลูกนะคะเอ็กต้าเอาตัวนั้นล้ม
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ หนูครีมมานี่หนูครีมจะมาทำอะไรจ๊ะดีใจดีใจดีใจค่ะดีใจโอ้ดีใจนะคะดีใจดีใจนะคะดีใจ ทำยังไงต่อ
เนี่ยจับขาแล้วเออจับขาแล้วอีกจับขา
โอเค ตะวันเป้งเป้ง
ชื่อน้องครีมค่ะ ตาหวาน
อีเป้งเป้ง
สวย ตาหวานแล้วชูมือตาหวาน
เป้งเป้งค่ะนะอ่ะเป้งเป้งอ่ะดูมุมไกลเขาจะทำขากล้วยด้วยนะคะอ่ะเป้งเป
บน ชูมือด้วยชูมือ้
ง
ตาหวานหน่อย
อ่ะเป้งเป้ง โอเคค่ะแม่แม่จ๋าวันนี้หนูจะมา ช่วยรุ้นนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กับแม่แม่นะคะนะของหนู ในการโยนโบลิ่งนะคะซึ่งเป็นการจำลองภาพขึ้นมานะคะเป็นการโยนโบลิ่งนะคะเรามาช่วยเชียร์หนูด้วยนะคะว่าแม่แม่ของหนูจะทำได้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวไปดูแม่เบอร์ดี้ของหนูก่อนเลยนะคะเชือกแรกจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ไงลูกแอบแบลหน่อย ดู นี่ เลย
แอปแบ
แอบแบลดิแอบด้วย
ล
แอบแบลดีๆแอบแบลหน่อยแอบแบลหน่อย
แอปแบ
แล้วมีคนมาโชว์ความสามารถอะไรลูก
ล สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะหน่อยเบอร์ดี้สวัสดีค่ะหน่อย
หนูชื่อนางสาวเบอร์ดี้ค่ะ
ขาเหนื่อยแล้ว ขา
หนูชื่อนางสาวเบอร์ดี้นะคะหนูจะมาโชว์ความสามารถอะไรคะวันนี้ พี่แอด
มาลองดูให้ พี่เบอร์ดี้โยนโบลิ่งนะครับเราจำลองเอานะครับ
อ๋อ ให้เบอร์ดี้โยนโบลิ่งเป็นการจำลองนะคะจำลองเหตุการณ์เหมือนจริงนะคะ
ดูลีลานะครับฮึบฮึบไปลูกโยนไปขี่มวยเป็นมวย
ตรงนู้นนะตรงนู้นก็คือลูกโบลิ่งนะคะ
โยนไป โยนไปโยนโยนโยนไป ฮึบฮึบโยนดูลีลานางนะครับ
เดี๋ยวขอดูภาพฝั่งนี้ก่อนนะคะ
เอ้ยไม่โดนไม่โดนเอาไหมเอาไหม
โอเคเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะคะดูข้างหน้าของเบอร์ดี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ
วอร์มก่อนนะครับวอร์ม
เมื่อสักครู่นี้ warm นะคะก่อนอื่นเลยนะคะสวัสดีครับก่อนพี่เอ็กต้า
สวัสดีครับ
อันนี้มือเก็บลูกโบลิ่งนะคะอันนี้คือลูกโบลิ่งตรงนี้นะคะจำนวน เท่าไหร่ x 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลูกนะคะตรงนี้10 ลูกนะคะ เป็นการจำลองภาพเหมือนจริงนะคะท่านขาเป็นการจำลองภาพเหมือนจริงนะคะ เป็นการทบทวนนะคะทบทวนความจำนะคะทบทวน ความรู้ของเบอร์ดี้นะคะว่าแต่ก่อนเบอร์ดี้ก็เคยทำใช่ไหมพ่อ
เคยนานแล้วนะครับ 20 ปีแล้วครับ
เคยแต่ว่า 20 กว่าปีแล้วนะนานนะคะนานมากๆเลยนะคะ
โยนไปลูกโยนโยนทางโน้นโยนไป
ลองมาโอ้ดู
โยนไปโยนโยน
ท่าดี ที่เร็ว
โยนไป
ท่าดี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 นะนางท่าดีมากๆเลยนะดูมาดู
โยนไปโยนโยน ปะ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 
เป็นไงได้ไหมพ่อได้ไหมได้ไหมปะไหมปล่อยไหมเอาลุ้นเอาได้เอาได้โอ้ยนะนี่
ปะเลยปะ ปะเลยปะ โอ้ ย ไม่เข้าแล้วครับ
คือการใช้มือนะคะเป็นการใช้มือโยนลูกโบลิ่งนะคะก็คือจำลองเหมือนจริงก็คือเป็นลูกบอลนะคะเป็นลูกบอล
เอามาลองมาอีกที
โยนว่าจะโดนลูกหรือเปล่านะคะเมื่อสักครู่นี้ไม่โดนนะคะไม่โดน
มา
ลองดูมือนะใช้มือให้นางใช้มือโยนก่อนนะคะ
โยน หนึ่งสอง เทวดาด้วยหนึ่งสองฮึดฮึดฮึดโยนไปโยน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 ไปปะปะ ปะปะ
ได้ไหม ได้ไหมปล่อยไหมเข้าไหมเอาไงโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนี่เดี๋ยวโดนโดนโดนเด้อ
ปะ ปะ ไม่ลง
ไม่ล้มนะคะใส่แสงว่าคุณพ่อ แต่ว่าโดนนะคะลูกโบลิ่งหนักไปนะคะ <laughs> ลูก แต่ว่าโดนนะคะแต่ว่าโดนนะคะ
เอามาเอาให้ล้มลูก
แรงกว่านี้นิดนึง แรงกว่านี้นิดนึงนะคะเดี๋ยว
แรงๆเลยลูกโยนไป
แรงกว่านี้นิดนึง
โยนไปโยน
แรงหน่อยดิแรงหน่อยตามหุ่นหน่อยดิเอาไหมได้ไหมได้ไหมเอาได้ไหม <laughs> เอาเข้าเอาได้ไหมลุ้นโอ้หัวใจเต้นตึกตัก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 ได้ไหมโอ้ยน่าไม่เข้าไม่ได้นะคะ
ลองไหมลองเอาขาดูมาเนี่ย
เอาไงดีพ่อ
เดี๋ยวทำภารกิจไม่สำเร็จต้องมาลองใหม่นะครับ
โอ้พอดีจะแอบกินตรงนู้นแล้วนะ โอเคนะหลังจากที่เราลองใช้มือนะให้เบอร์ดี้ใช้มือในการโยนโบลิ่งนะคะ
ต่อไป
ปรากฏว่านะคะโดนลูกแต่ว่าไม่ล้มนะคะเดี๋ยวพ่อแอดนะคะพี่แอดจะพา ให้เบอร์ดี้เปลี่ยนจากมือเป็นเท้าแทนนะคะ
เอาไหม เตะเลย เตะเลยเตะ
ดูลีลานะดูลีลานะ
เตะเลยเตะเตะ
ลีลานะลีลานะเอา สุดยอดนะคะโอ้เมื่อกี้กล้องจับภาพ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
ได้อยู่นะคะได้อยู่ล้ม4ลูกแล้วนะโอเคไม่ต้องตั้งขึ้นนะมาดูว่าการใช้เท้าเตะ
รู้ว่าแม้แต่น้ำมันเต็มมันจะล้มได้ยังไงเนาะ เทน้ำมันเต็มมันก็จะล้มหมดถอย
บอกว่าให้กรอกน้ำนิดนึงเนี่ยการจำลองเหตุการณ์เหมือนจริงนะคะ มาดูเมื่อสักครู่นี้นะ เตะโดนนะคะโดนเป้านะโดนลูกโบลิ่งไม่ต้องเอาไว้อยู่ตรงนั้นแหละ มาดูอีกโอ้จะโดนแม่หรือเปล่าจะโดนพี่สาวคนสวยหรือเปล่า โอ้ยโอ้หลบ โอ้สุดยอดนะคะเดี๋ยวจะไม่หลบแล้วทีนี้โดนกล้องเลยให้โดนประตูเลยค่ะให้โดนท่านผู้ชมเลยนะตอนนี้
เดี๋ยวให้พี่ลินลินมาทดสอบอีก กับน้องทำอะไรก็ต้องทำ ทุกเพื่อครอบครัวเรา
อันนี้ให้เบอร์ดี้ก่อนอันนี้ให้เบอร์ดี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะที่ลิ้นมาเฮ้ย
มาดูว่าครั้งนี้จะหมดเกลี้ยงไหมคะ
แตะแตะแตะ
ไม่หลบไม่แก่นไม่หลบไม่เตะอะไรทางนั้นท่าดี
แค่นี้แหละคนละ 3 ปี
ท่าดีสุดยอดนะคะ
ค่ะวันนี้อะไรครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคเท่ากับว่าเบอร์ดี้ เตะลูกโบลิ่งล้ม1 2 3 4 5 5ลูกนะคะครึ่งทางนะคะ ทำยังไงดีทำยังไงดี แอบเบล
รอพี่ลินมาแก้ตัว
อ๋อต่อไปจะให้ลินลินมาแก้ตัวแทนเบอร์ดี้นะคะ
เฮ้ย
ทำยังไงเบอร์ดี้ขอบคุณค่าก่อน
การหน่อยแอปแบลหน่อยหนูไม่แม่นหนูเป็นแต่แอปแบล
แอบเบล หนูเป็นแต่แอบเบลนะฉายาหนู
เบอร์สูง แอปแบล
รีราดีเดี๋ยวได้ลีลาแอบเบล
แอปแบลดี
แอบเบลแอบเบลเออ แอบเบลอ้าปากแลบลิ้นแลบลิ้น
แลบลิ้นด้วยอาปากด้วย
ไหนไหนแลบลิ้นดูลิ้นกันดูแล้ว
แอปแบลสูงสูง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยว พี่แอดนะคะบอกว่าจะให้ลินลินมาแก้มือนะคะต้องมาลุ้นกันว่าลินลินจะสามารถช่วยเบอร์ดี้ได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ คิวต่อไปนะคะเชือกต่อไปก็มาแล้วนะคะ
โอ้ย สวัสดีครับ
มาดูว่าลินลินจะแก้มือให้กับเบอร์ดี้ได้หรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะก่อนลินลินสาวเสียงพินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวยด้วย ยกขาด้วยขากล้วย สวัสดีค่ะ
สาวเสียงพินสวัสดีนะคะ
ลองดูนะครับ
เดี๋ยวมาดูซ้อมก่อนไหม
เอาเลยครับต้องโชว์ความจำเขา
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ดู แป๊บหนึ่งนะคะ เลยเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะพร้อม1 2ไป ปึ้งปึ้งโอ้โหล้มสองนะคะล้มสอง
เอาน้ำออกก่อนน้ำเยอะ
ไม่เยอะหรอกสองแล้ว งวดหน้าค่อยลองใหม่อันนี้เป็นพลังช้างนะเราก็ต้องลองดู
มาเช็ด
ตอนนี้นะโอ้โหลูกโยนครั้งเดียวก็ได้เลยนะก็โดนเลยนะตอนนี้
เอา โยนเลยโยน
ลินลินเอาไง
อีมวยมวย
สไลด์ลูกลินลินสไลด์
มวยโยน ฮึบโยน โยน อีมวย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 
ตามสไลด์เหมือนโยนโบลิ่งค่ะลินลิน
น้ำลงโยนฮึบ เฮ
เอ้
ยผิดเอาไหม
ยเกือบนะอีกครั้งหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่ง
เก็บแล้ว เก็บ
ได้หรือไม่ได้ลุ้นลุ้น1 2ได้ไหมได้ไหมอันนี้ลีลาไม่ต้องเน้นลีลานะอันนี้แบบเดียวก็โยนเลยนะลินลิน
โยนโยนโยนลงไปให้ดีๆ 1 2 3
1 2 1 2 3เอาโอ้ยครั้งที่สอง
เย้
ครั้งที่สองล้มไปเท่าไหร่1 2 3 4 5โอ้ครั้งที่สองล้มไป5ลูกนะคะเอ็กต้าเอาตัวนั้นล้มลงก่อนลูก ล้มลง ครั้งที่สองครั้งที่สอง5ลูกแล้วนะคะ
เดี๋ยวลงหมดบอกไหม
ยัง
ถอย
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ถอยถอย ถอยถอย ถอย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  ถอยมา
ใช้เท้าเตะป่ะ ใช้เท้าเตะ
เหยียบลงหมดสิ
ลองดูเมื่อตะกี้นี้ก็ใช้มือนะคะโยนลูกที่สองไม่หมดนะคะมาดูลูกที่สามหมดไหม เสียดายจับภาพได้ไหมเหอะ โอ้ยโดนกล้องค่ะโดนแม่แก่นเลยโดนพี่สาวคนสวยเลยนะคะ ใกล้แล้วครั้งที่สามล้มไปสองนะคะเหลืออีกสอง
ไปหมดก่อน
โดนก็ยอมให้โดนยอมให้โดนยอมให้โดน เลยไม่หลบไม่หลบยอมให้โดนนะยอมให้โดน มาดูครั้งที่สี่นะคะครั้งที่สี่จะเป็นยังไงนะคะ
ถอยมามามาถอยมา ถอยมาตามขาเลยตามขาเลย ตามขาเลยตามขา โอ้ยเกียง
เบอร์ดี้มาสกัดดาวรุ่งนะเบอร์ดี้
ถอย
เบอร์ดี้มาสกัดดาวรุ่งนะไม่ให้ลินลินเจ โอ้ซ้อมอ่ะซ้อมอ่ะซ้อม
สอง
ซ้อมอ่ะซ้อมเบอร์ดี้บอกลินลินบอกซ้อมค่ะซ้อม
เตะ เตะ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 
ไม่เข้าโอเค แค่นี้ก็ถือว่าแม่นแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องมา
แค่นี้ก็ถือว่าแม่นแล้วนะคะ เหลือสองลูกก็ถือว่าแม่นแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะโอ้เบอร์ดี้อยากแจมด้วย เบอร์ดี้อยากแจมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วสวยๆแล้วขอบคุณค่ะแล้ว
สองแรงแข็งขันนะคะสองแรงแข็งขัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะหน่อย
ไหน เอาเสียงดีเสียงดีสวัสดีค่ะหนูเก่งไหมคะ FC ทุกท่านค่ะหนูเก่งไหมคะลิลินถามหนูเก่งไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
ทวนความจำของเด็กๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักนิดๆหน่อยๆนะคะ
อ่ะ ส่งท้ายปิดท้ายด้วยเบอร์ดี้แอปเบลแล้ว
แอบเบลหน่อยลูก
ปิดท้ายด้วยเบอร์ดี้แอปเบลแอปเบลขอบคุณ
ไหนแอบเบลยังไง แอบเบลหน่อย
ทุกๆกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ
ดูมือ แอบเบล แลบลิ้นอาปากดิแอบเบล อ่ะอี
เอ้ยแอปเบ ลอีอีอาซันซันอาอี
แอบเบลดีๆแอบเบลดีๆ
อีอาซังอาซังอาอีแอปเบลเอ้ยสวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย